สำหรับองค์นี้นะครับผมเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้เนื้อหามวลสารนะครับผมเก่าถึงยุคแน่นอนนะครับนี่นะครับ เรามาดูรายละเอียดองค์พระนะครับผมนี่นะครับ ลักษณะนะครับผมนี่นะครับ นะฮะ พระแตกลายงาแล้วนะครับ องค์นี้นี่นะครับ นี่นะครับ ลักษณะการแตกนะครับผมองค์พระนี่เก่าจนเนื้อพระนี่แทบจะตกผลึกแล้วนะครับ นะครับ เนื้อพระนี่ใสเงาเลยนะครับ นะครับ ธรรมชาติความเก่าขององค์พระนะครับผมเนี่ยนะครับ ด้านหลังองค์พระนะครับผม องค์นี้นะครับผมสามารถเข้าไปรับชมรายละเอียดได้ในช่องส่องพระบ้านตามตำรานะครับเนี่ยนะครับ ทางช่องจะได้ลงรายละเอียดของพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่องค์นี้ให้ทุกท่านรับชมนะครับ ขอบคุณครับ